สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮามายืนอยู่ที่สวนข้างบ้านครูหนูเพียรอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ครูหนูเพียรมีความภูมิใจที่จะนำเสนอ พืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่กำลังได้รับความนิยมนะคะ มันก็คือข่าเกษตรแดงใหญ่ค่ะท่านผู้ชม เป็นหยังข่าเกษตรแดงใหญ่จังได้รับความนิยมนะคะครูหนูเพียรกัไปรวบรวมมาได้มีอยู่ทั้งหมดแปดข้อค่ะท่านผู้ชมคะเฮามาเบิ่งว่าแปดข้อนั้นมีอีหยังแน่ข้อที่หนึ่งก็คือ ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่สมชื่ออีหลีค่ะ เพิ่นใหญ่ค่ะท่านผู้ชมคะ อีหยังแน่ใหญ่ ลำต้นค่ะอ่าอันที่หนึ่งเนาะลำต้นท่านผู้ชมมาเบิ่งลำต้นนะคะ นี่ค่ะลำต้นเพิ่นใหญ่อ่ากล้องซูมเข้ามาไกลๆเด้อ ใหญ่ ใหญ่กว่าหัวโปมือของครูหนูเพียรเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ ใหญ่แล้วก็สูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็ท่วมหัวครูหนูเพียรลิบๆแล้วนะคะท่วมหัวยืนมือ อันนี้คือ ลำใหญ่นะคะ เวลาออกหนอออกมานะคะ หนอเพิ่นก็จะใหญ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะหนอใหญ่แหนงใหญ่นะคะ แล้วก็หัว หัวของข่าเกษตรแดงใหญ่เพิ่นก็สิใหญ่นะคะแล้วก็ใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือกอใหญ่นะคะ อันนี้อายุ ประมาณสิบเดือนค่ะ นับเบิ่งแล้วได้เกือบสามสิบลำค่ะท่านผู้ชม ข้อดีข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือแซ่บค่ะ นอกจากใหญ่แล้วก็แซ่บนำนะคะท่านผู้ชมแซ่บจังใดคือเป็นข่าที่อาจจะกินหัวกินนออ่อนนะคะ กินนออ่อนหรือว่าต้มยำต่างๆนะคะ มันก็จะมีความหื้นความหื้นนี่คือภาษาไทยคืออย่างเนาะคือความเผ็ดร้อนนะคะ มันจะน้อยกว่าข่าพื้นบ้าน แล้วก็บ่ฉุนเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ กลิ่นนออ่อนของเพิ่นก็จะออกหวานๆค่ะท่านผู้ชม สรุปว่าแซ่บค่ะ ข้อดีข้อที่สามก็คือหาพันธุ์ง่ายนะคะ โดยเฉพาะถ้าเฮาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าจังหวัดอื่นครูหนูเพียรก็บ่ฮู้เด้อแต่ว่าอยู่อุบลราชธานีแถวอำเภอนาเยียอำเภอเดชอุดมอำเภอน้ำยืนอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ เพิ่นก็จะมีแหล่งที่ขายพันธุ์ของข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะท่านผู้ชม หนึ่งล่ะมันอยู่ใกล้เฮาสองถ้าอยู่ไกลก็สามารถส่งทางไปรษณีย์ได้นะคะ มีเกษตรกรที่ปลูกเป็นเป็นไร่ไร่หลายไร่นะคะแล้วเพิ่นก็เหมากอกันเลยนะคะ สามารถตัดแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ได้ค่ะ ข้อดีข้อที่สี่ก็คือปลูกง่ายข่าเกษตรแดงใหญ่นี่เพิ่นชอบดินดินร่วนปนทรายนะคะ ซึ่งมันก็ตรงกับดินของภาคอีสานบ้านเฮาพอดีนะคะท่านผู้ชม ที่นี่ระยะห่างของการปลูกนะคะ ตั้งแต่หนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะคะ เฮาจะต้องเอาห่างไว้เพราะว่า กอของเพิ่นมันจะกว้างออกกว้างออกนะคะ ถ้าเฮาเอาห่างเม็ดนึงนี่ก็ยังน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดอาการว่าเดินไปบำรุงรักษาบ่ได้เดินไปยากนะคะ เป็นช่องว่างไปยากค่ะนะคะ อันนี้คือความห่างของแต่ละกอนะคะ ที่นี่การนำไปปลูก ครูหนูเพียรเอามาปลูกนี่กะ หลุมหนึ่งใส่สามต้นนะคะ ได้มาสามต้นค่ะท่านผู้ชม หลุมหนึ่งใส่สามต้น เวลาปลูกนี่ ที่ปลูกเนี่ยก็คือขุดลงแค่พ้นหัว พ้นหัวข่าแค่นั้นค่ะ แล้วก็บ่ได้รองอิหยังเลย บ่ได้เอาหยังรองก้นหลุมเลย ท่านผู้ชมรองก็ได้นะคะ ใส่ขี้งัว ขี้ควาย ขี้หมู ขี้ไก่แล้วแต่ถนัด แล้วแต่มีนะคะ แต่อย่า อย่าใส่หลายค่ะ หรือบ่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ถมๆ อ่า ท่านผู้ชมก็เบิ่งนี่ ครูหนูเพียรเฮ็ดนี่ง่ายๆเลยค่ะ การปลูก ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะคะ แต่ว่าฤดูฝนนี่ต้องระวัง ในช่วงที่ฝนตกชุก ต้องระวังน้ำท่วมขัง ถ้าเฮาปลูกไว้แล้วน้ำขังหลุมนะคะ หัวเพิ่นสิเน่าค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแนะนำให้ปลูกในฤดูแล้งจะดีกว่าค่ะ ข่าเกษตรแดงใหญ่เป็นพืชที่ต้องการแสงแดดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพิ่นจะบ่มักแสงแดดแบบลมลำไรนี่เพิ่นจะบ่มักนะคะ ข้อดีข้อที่ห้าคือดูแลง่ายนะคะ ดูแลเริ่มจากการรดน้ำ รดน้ำ รดได้ทุกมื้อถ้าเป็นฤดูแล้งนะคะ หรือว่าแล้วแต่สถานการณ์ คือจั่งฤดูฝนนี่ค่ะ ครูหนูเพียรนี่บ่ได้รดมาดนแล้วนะคะนี่ ช่วงนี้เป็นเดือนตุลาคมยังมีฝนอยู่ บ่ได้รดมาหลายเดือนละค่ะ บรรยากาศอากาศของเมืองอุบลช่วงนี้นี่ฝนตก เอ่อ อยู่เกือบทุกมื้อค่ะ ดูแลง่าย แม้ว่าจะเป็นฤดูร้อนนะคะ ที่มีอากาศแห้งๆ เฮาก็สามารถรดน้ำมื้อเว้นมื้อก็ยังได้ บางคนเว้นไปถึงห้ามื้อก็ยังได้ค่ะท่านผู้ชม การรดน้ำนี่ เฮาให้พึงระวังไว้เลยว่าข่าเขา เขามักดินที่ชุ่มน้ำ แต่ว่าเขาก็บ่มักน้ำขังนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เฮาสิรักษาดินที่ชุ่มน้ำได้นะคะ นี่ค่ะ กอข่าที่ครูหนูเพียรปลูกนี่ แบบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เลย คือเฮามีเอาอีหยังก็เอามาปกเขานะคะ มีเศษใบไม้ เศษพืชในสวนที่เฮาทำความสะอาดสวนค่ะ เอามาเทใส่ถมใส่นะคะ จะเอาเศษอาหารมาเทรอบๆนะคะ ถ้ามีขี้งัวก็จะมาถม เอามาถมเศษอาหาร ถ้าบ่มีก็เอาใบไม้นี่แหละถมนะคะ ถมถมถมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเฮ็ดให้เงาของข่านี่ชุ่มไปด้วยน้ำนะคะ แม้ว่าเราจะรดหน่อยเทื่อ แต่ว่าความชุ่มชื้น ความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุมันก็ยังมีอยู่นะคะ ข่ากอนี่ก็เลยแบบเบิ่งแล้วนี่อุดมสมบูรณ์เต็มที่เลยค่ะ ค่ะ สำหรับกอข่าของครูหนูเพียรนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็มีสองกอเท่านี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ตอนแรกเอามาก็จะมีอยู่ มีอยู่สามลำ เอามาปลูก ปลูกได้นี่เดือนที่สิบนะคะ กอนี่กับกอนี่อาจจะเห็นว่าแตกต่างกันอยู่นะคะ กอนี่จะ จะเตี้ยกว่าและจะบ่เขียวซ้ำ ซ้ำกอนี่ เพราะอิหยัง เพราะว่ากอนี่นี่ เวลาถือถังเศษอาหารมาก็จะมาฮอดกอนี่ก่อนนะคะ กอนี่ก็เลยได้รับ อ่า เศษอาหารหลายกว่านะคะ มัน มันอยู่มอมือน่ะนะ เอาใบไม้ไปปัดไปกวาดใสมาก็เอามาเจาะลงนี่ เอามาเจาะลงนี่อยู่เรื่อยนะคะกอนี่จะเข้ามาบ่ค่อยถึงโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ก็บ่อยากมุดเข้ามานะ ข้อดีข้อที่หกก็คือแตกกอง่าย ข่ากอนี่อายุสิบเดือน จากเดิม สองถึงสามต้น เวลาผ่านไปตอนนี้เพิ่นก็แตกออกมาเกือบสามสิบต้นแล้วนะคะ กอหนึ่งหนึ่งถ้าเฮาบำรุงได้เต็มที่นะคะ เขาก็จะออกมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบต้น ช่วง แปดถึงเก้าเดือนนี่เฮาสามารถขุดเพิ่นแล้วก็แยกกอออกไปปลูกได้ค่ะ เป็นช่วงที่กำลังเหมาะสมที่จะขยายพันธุ์นะคะ เฮาสามารถเร่งให้เพิ่นแตกกอให้ใหญ่ขึ้นโดยการเอาน้ำจุลินทรีย์มาลดนะคะ น้ำจุลินทรีย์ที่ท่านผู้ชมเฮ็ดไว้ในแบบต่างๆตามสูตรของท่านผู้ชมเองเลย เอามาลดเป็นระยะระยะนะคะ ประมาณสองสัปดาห์ต่อเทื่อก็จะเฮ็ดให้กอข่าแตกกอได้ใหญ่ขึ้นไวขึ้นกว่าปกติ กอก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตหลายค่ะ การบำรุงตอนปลูกแรกๆ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งใส่ขี้งัวหรือว่ารดน้ำจุลินทรีย์นะคะ จนกว่าจะเห็นหน่อเพิ่นแตกออกมาหน่อแรกนะคะ แสดงว่ารากของเขาเริ่มเดินเขาพร้อมที่จะขยายกอแล้วนะคะ ตอนแรกๆ ช่วงแรกๆที่ยังบ่เห็นหน่อ อย่าพึ่งบำรุงอีหยังลงไปนะคะ ค่ะ ข่านี่ก็จะเป็นอีหยังที่แปลกอยู่เนาะ แบบว่า หน้าแล้ง เพิ่นจะออกหน่อได้ดีกว่าหน้าฝนค่ะท่านผู้ชม ข้อดีข้อที่เจ็ดก็คือขายง่ายนะคะ การขายมีอยู่สองแบบนะคะท่านผู้ชม คือขายหน่อกับขายกอนะคะ ขายหน่อไปให้กินกับขายยกกอ การขายหน่อปกติแล้วข่าพื้นบ้านเฮากับหน่ออ่อนนะคะ ที่ปอกแล้วจะตกที่หน่อละหนึ่งบาท แต่ว่าถ้าเป็นหน่อของข่าเกษตรแดงใหญ่เนี่ยมันจะหน่อใหญ่นะคะ จะตกที่หน่อละสามบาทนะคะ ถ้าเฮาปอกไปขายนะคะ เป็นมัดๆ เป็นมัดๆเนี่ยก็จะใส่สามหน่อนะคะ ขายสิบบาท ขายดีค่ะบ่พอขายนะคะ ต่อไป การขายยกกอ ขายยกกอนี่คือขายไปทำพันธุ์นะคะ ขายยกกอที่ตกอยู่ที่กอละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เพื่อว่าเอ่อเกษตรกรเขาจะซื้อยกกอเพื่อจะเอาไปแยกออกนะคะ แยกออกปลูกนะคะ พอปลูกไปได้แปดเก้าเดือนก็จะเริ่มขายยกกอ การขายยกกอก็มีทั้งมารับที่อยู่สวนก็จะราคาถูกลง แต่ว่าถ้าให้ส่งทางไปรษณีย์คือขายมีทั้งหน้าสวนมีทั้งขายออนไลน์นะคะก็ใส่กล่องไปรษณีย์ส่งไปให้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ข้อดีข้อที่แปดประการสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมก็คือปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยไร้สารพิษ ถ้าเฮากินข่าเกษตรแดงใหญ่นี่นะคะ ปลอดภัยจากสารพิษเพราะอิหยัง เพราะว่าเพิ่นเป็นข่าที่แข็งแรงทนทานต่อโรคบ่ค่อยจะมีโรคมารบกวน เกษตรกรเขาก็จะปลูกแบบอินทรีย์นะคะ จะบ่ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ครูหนูเพียรนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามให้ครูหนูเพียรแล้ว แล้วก็ติดตามรับชมคลิปต่างๆอยู่อย่างสม่ำเสมอ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม ขอให้อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ปลูกอีหยังกะให้ใหญ่ให้เจริญเติบโตสมดังที่ใจปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ